สิจัดจัดวันเกิดให้เมียเนาะ
ไปเต้
โอ้ยจะจัดวันเกิดว่ะ
จัดอยู่ห้องเอาเนาะ
อลิตาก็เกิดมานี่
เออ
อลิตาจะกินกินยังแล้ว
ยังกำลังนึกมือเกิดกำลังได้มือเดียวเองบ่สมมาว่าสิกินเลย
เกิดมากกันใหญ่ซ้ำเนาะ
เกิดมือเดียวกันกับน้องรัตอลิตากันแต่ว่า
เมื่อคืนในเมืองแห้งรับขักไป
บ่ได้จัดบ่
ฮะ
อลิตา
จัด
สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อ พบพ้อกับคำแสงคือเก่าพี่น้องบ่ได้ ถ่ายคลิปให้พี่น้อง เบิ่งโดนเลยพี่น้องหลายๆคนก็ถามหา มื้อนี้ก็พิเศษพิเศษแน่พี่น้อง มาอยู่ที่ตลาดปากเซ่ ตลาดตลาดแรงเนาะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ เฮามาเลาะของเกียมสิจัดงาน
ก็คือ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันคล้ายวันเกิดของน้องรัตเนาะ กะ สิซื้อของไปเฮ็ดสู่กันกินเนาะเลี้ยงทีมงานนั่นแหละ <coughs> ทีมงานเฮาแหละสิส่วนเบิดโมคูอายอือน้องแต่ละคนเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีไผมาแน่ก็ต้องไปติดตามเบิ่งอีกเทื่อพี่น้อง ก็สิพากันจัดวันเกิดจัดอยู่ห้องพี่น้องเนาะซื้อของมาเฮ็ดสู่กันกินอยู่ห้องเฮา บ่ได้อัน ไปหานไปหยังดอก
กันสาย
เฮ็ดสู่กันกินอยู่อันนั้นซื่อๆ
เอากินสิแม่เขากินข้าวเลย
เอาไปเลย
ฟังสาย
เด็กกับสายเขา
ส่วนหมู่คู่เนาะที่บ่ว่าไผสิเดินทางมาก็ต้องไปติดตามเบิ่งอีกเทื่อพี่น้องมาพบพ้อกันอยู่ปากเซ หากันเดินทางมาเมื่อวานนี้
เป็นโลโลเท่าไหร่อันนี้
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณอ้ายใหญ่ใจดีเนาะ พี่ๆที่
แม่บอกสาม
อ่า ส่งเงินมาให้หรือว่า
คนเท่าไหร่
ส่งเงินมาซื้อของ อ่าของกินนี่แหละ วัตถุดิบเฮา ซื้อไปเฮ็ดสู่กันกินอยู่ห้องเนาะขอบคุณพี่ๆเด้อที่สนับสนุน
หาค่ะ
ตอนแรกว่าสิบ่ได้จัดแหละพอดีที่เพิ่นส่งเงินมาให้ให้ซื้อของเฮ็ดสู่กันกินก็เลยว่าอะ ได้มีงบ ซื้อของแล้ว ก็เลยพากันมาตลาดพี่น้อง
มาอะไรหาเศร้าแล้ว
พากันมาตลาดแลง เบิ่งรายการพี่น้องอ่ะ
วิ วิขอยอยู่ไสเด
รายการบินที่จะซื้อของ เบิ่งโลดเสื้อน้ำลายว่าบัดเดียวพวกผักพวกหญ้า
เอาวิกสิมาไม้เด้ว่ามัน แล้ววิก <laughs> สิมอยู่หานั่นกินเขา
เอาออกอีกงาน
นั่นแม่นแท้ๆ
หกสิบ
ตลาดดาวเรืองพี่น้องตลาดแลง เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเนาะว่าสิได้หยังแหน่พี่น้อง
เอาผักตู้หัวหนึ่ง เอาหัวใหญ่
ว่าสิเอา อ่าปลานิลเนาะปลานิลไปเฮ็ดสู่กันกิน แล้วก็ อีกุ้งจักเล็กจักน้อยพอได้ไปผสม ไป อ่าเฮ็ดยำเฮ็ดหยังสู่กันกินเนาะ
ปาดหัวหนึ่งสองโลนะ โลเท่าไหร่ล่ะ
เอาอย่างละน้อยเอาไปอันนั้นกันเอาไปผสมกันเนาะเฮ็ดสู่กันกิน ให้มันได้หลายๆเมนูแต่ว่าผสมกันเนาะเฮ็ดน้อยๆมาถามเบิ่งนำกันพี่น้อง
สลัด เออ
ตลาดดาวเรืองซื้อของ
แถมสองอันก็บ่ได้
ตะแลงจัดหนัก เอาจากดอก
เบียร์เป็นแก๊ส
เอาจากดอก
บ่ บ่เพราะว่าเอาเจ้าเขาจะเอาเบียร์
เอา เอาเบียร์ โอ้วันเกิดกะ ขอจัดให้โยจากสองสามดอก วันเกิดเด้
นั่นบ่ผักเว หันเดียวไหนจัง
เดี๋ยวขอนะขอหนึ่งต้น
อืม
เอาเดี๋ยวผมเอาปลาก่อน
กระทงหนึ่งที่พันบ่
โดย
แถมนั่นเลยเด้อ ให้แถมอีกเลยไปทุกคนเนี่ยเราสิซื้อผักแล้วก็ไปยัง
แถมแถม
ซื้อปลาให้เข้าครัวให้ด้วยเนาะ
อ้าวแถมหลายๆเด้อนี่เด้อ
โดยโอ้ขอบใจ
หลาย
โลสี่สิบ เอาปลานิลพี่น้องเดี๋ยวให้แม่ค้าเขาคั่วให้เนาะ ตัวนั้น ตัวนั้นบ่เอา
ตัวไหน
ตัวตามันออก บ่อีกตัวหนึ่ง
เอาใส่กี่
ซื้อปลานิล
โดย สามโลก็ถืออยู่
โลเท่าไหร่โลสี่สิบบ่
แสนสหาสี่สิบห้าแสนสามสิบห้า ถืออยู่แสนสามสิบห้า อันนั้นจดมาอย่างดีว่าสิซื้อแต่กระติกไว้ <laughs> ถ้าเฮ็ดมิกเสีย จดมาอย่างน้ออื้อบักนาวอีกที แล้วจบ
หนักหนักพี่น้องตอนนี้หนักเลยบ่ไหวเลย
เอายัง เฮ็ดขาวจะบ่เอาไปไว้รถก่อนเฮ็ดจังหยังมาเอาไว้ ไปไว้รถก่อน หาป้าแต่ไปไว้รถ
หาไป
เออ
แล้วเขาจะให้เขาเบิดมาเดียวเขาสิจะได้
ไปเมื่อแน่ มือเดียวเลย ไป
ไม่ใช่
ไปไว้
เป็นคนใส่เนาะ
มือเดียว มืออื่น
โอ้มือเดียว
มืออื่นก็ใช้ โอ้ย ไปทุกคนเดี๋ยวเราสิไปซื้ออ่าผักเขาอีกเนาะ ย่างหยอดแล้วก็เห็ดขาวพี่น้อง ย่างหยอดแล้วก็เห็ดขาวเห็ดขาวเห็ดอุ้ยต่อ
ไปไหวเลยพี่น้องเทื่อหนึ่ง เจ็บมือแห้งดี หนัก หนักอิหยังวะหัวพักอันนี้ เอาไง เอาอยู่ เดี๋ยวเบิ่งเอากุ้งก่อน
เออลูกศิษย์เด็ก
เจ็บมันมือพี่น้องเอ้ย เอาไหม
เฮ็ดหน้าตาซื่อนี่ติมีแต่อยากหายได้อยู่อันนี้
เอายักหายยัง มื่อนี้วันวันเกิด น้องรัดเนาะเต็มที่อยู่แล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะตอนแรกว่าสิมีไผแหน่มาเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คือของไปบ่ว่า บ่ว่าสิเบิดจักล้านพี่น้องน่าจะ หลายล้านเติบแหละ <laughs> แต่ละอย่างมันก็ของมันก็แพงแพงอยู่แล้วเนาะพี่น้อง
ขึ้นนี่เด้
น้ำจิ้มยังอ่ะ
กิน ลูกชิ้น อาโยชุกอีกแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งเอากุ้งก่อนพี่น้อง
อันนี้น้ำไหน
ไปเอาของไปไว้ก่อนไป ไปอยู่หออยู่รถไปไป บ่ไหวพี่น้องเจ็บมือแห้งอีหลี หนักเจ็บมือแห้งอีหลีเหรอ รอบที่สองเลยได้นี่มาไหว
ตามก่อนเลยพี่น้องเอ้ย
คือบ่เอาจากโลสองโลกุ้ง
มันแพงเฮ้ยเราก็หลายแต่คนคันว่าอยากกินก็ไว้โอกาสหน้า เราซื้อแบบกุ้งน้อยหนึ่งอันนั้นมันก็เบิดเลย
ผสมใส่กันเลย เอามาไว้รถเนาะก่อน
ตุ้มตุ้มของเฮาตุ้มตุ้ม มากระโพดจะเอาไว้ทั้งกระตารถเป็นยังฟักตัวใดมันว่าเอาไว้กระตารถ เออระวังมันเต็งกันเด้อ โอ้ โห ตัวมักพริกกันเด้ท้องพริกก็บ่ใบไหน เออ เออ เออ
ตัวนี้ได้ถือไปคืนบ่
บ่แล้วไว้กระตารถเนาะ หอยไว้ในกระตารถ เออหมูเอากะหมูกะสิซัวปานนั้นบ่ คันซัวปานนั้นก็เอาไปซะ หอยไว้ในกระตารถในแวนมันนี่ ตัวนี้ถือเอาไปนำมันสิเสียตัวมันแพง
ถือไปครับปะ ไปพี่น้องเดี๋ยวเข้าตลาดอีกรอบที่สาม
ยังไข่ ยังไข่เลยครับ
เพราะว่ามาส่งละสองสองเทื่อ
แต่ขี่รถใหญ่มาเนาะ ถ้าต้องเด้งเวลาอะไรบอกเฮาหนังสือของบ้านขี่รถใหญ่มา
เอารถใหญ่มาแต่ใส่
ต้องเด้งเวลาได้เพราะว่ามันขับ
ทันอยู่เดี๋ยว เฮ็ด เฮ็ดไปนำกินไปนำแหล้วสิเป็นได้อยู่ห้องเราเองเนาะเราบ่ต้องรีบร้อนอิหยัง ยังยังแน่บัดนี้ เรื่องวุ่นๆที่ตลาดราวเรือง แพ็คเท่าไหร่ หกห้า
สิบห้าแล้วรถ
อ๋อ โอ้มันติดราคาไว้เลย เห็นบ่ หกห้าแปดสิบเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบ แปดสิบเจ็ดสิบห้า
แล้วก็ขอสิแต่งให้เจ้าไปซื้อพวกไม้ทูพวกกล่องโฟมเด้อ เพราะว่าเฮาเอามื้อนี้มันบ่เบิด
เออบ่อยากเอาตัวนั้นแล้วเอาตัวนี้เอาตัวมันจำเป็นนี่นี่
หอมยังวะ
ไม่ถูกก็หานำมัน
โอ้หอมขนมอะนะ
ขนม ไป ไข่ไข่
เอาสินหมูเอามาใส่ข้าวผัด
เฮ็ดอิหยัง
ข้าวผัดนั่นเด้
เฮ็ดข้าวผัด บ่ใส่อะนะ เอ็นหมึกเอ็นหมักจานเด้
ว่ามัน
อ้าว มันต้องใส่หมูบ่
เลยนี่รถแปดสิบห้านะอันยังไงเอ้ย
สิ้นซอสบ่
รถเลยเก้าหาที่ดังแปดหาเลย
เอาเอาเอา
รถบ่มีร้านอยู่แมนเบิดนี่ จะโลละ แมนเบิดนี่สด นี่ไหนจะโล
เอาโลหนึ่งเอา
ตัวนี้เจ็ดสิบตัวนี้หกเจ็ดสิบห้า แสนหนึ่งเลยบ่นะ
สินหมู
เอาโลหนึ่ง
เดี๋ยวเรื่อยเด้อ ข้างในโลเก้าสิบ
เมียด
ตับแปดห้า
เมียดดีเลย
ครับก็คือสิได้ออกพี่น้อง แล้วแล้วแหละ ไป กลับบ้านนี่
ไปซื้อ
เดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องของเฮาอยู่ห้องว่ามีหยังแหน่เนาะยังว่าพ่อเฮาจึงจดมา
โลเท่าใดก่อนเก้าหาเนาะ
รถรถ เอ๊ะไม่ถูกนะเอาเลย
ป้าเขาก็มีอีกเนาะ
เอาเลยเลย
อันเท่าใดนี่
ตัวนี้สิบห้าตัวนี้ห้า
บ่ มันมันต่างกันยังไง
บาเอ้ยมาขายได้บา
เอาตัวนี้ก็ได้เนาะ
อืม
ว่าตัวสิบหานี่ก็ได้ เอาอีกเนาะ
ตลาดแรง
เอาไหม แม่ ซื้อซอสพริกแต่ก็เมื่อ
ตลาดแรงนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพวกบ่ค่อยมีดอกพวกสัตว์ป่าพี่น้องอยู่นี่มัน คือว่าบ่ค่อยมีซะซะ ส่วนหลายก็มีแต่สัตว์น้ำเนาะมีปูมีปลา กุ้งหอยปูปลาเนาะพี่น้อง
ได้เอารถออกให้เนี่ย
โอ้รถเราหยัดเขาหน่อยเลย
โดย
รอบที่สามพี่น้อง
ฮะ
เอา
ไปดิ
นายก็ยังบ่ทันครบดอก ไป
ได้กองฟองเลย เอาไปพักของเฮีย ไป
ไปนั่งเลย เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไป เดี๋ยวไป เบิ่งกันอีกเทื่อว่าอิหยังบ่ครบอิหยังบ่พอก็ จังสิแล่นออกมาซื้อใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
เอาซัก
ถือว่าบ่ครบก็น้อยหนึงแหละ มีกุ้งบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
ไว้โอกาสหน้าซะ
ว่าอยากกินกุ้งบ่ได้กุ้ง มันแพงหลายเนาะ
โลแสนแปดพี่น้องเอ้ย โลหนึ่งก็สิได้หอดบ่พอสี่สิบโล
ฮะ เจอกันพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดห้องไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็สิจัดแจงสถานที่หาทีมงานเจ้าหน่อย ทีมงานมาเนาะก็สิเอิ้นเอามาซอยเวียกนำแหละ แล้วก็ น้องๆทางบ้านต่างล่างนำบ่ฮู้ว่าสิมาฮอดตอนใดเนาะน้องๆว่าสิมา โทรบอกน้องๆแหละน้องเพิ่นว่าสิมาลิ้นนำเนาะ นี่แหละพี่น้องห้องเฮาก็ นี่สาดก็ซื้อใหม่เนาะซื้อของยานี่แหละ ซื้อสาดใหม่ แล้วก็ผ้าปูที่นอนใหม่ อันนี้สาดเอาไว้มาปูอัน บ่อนนั่งบ่อนนี่แหละนั่งอยู่ในห้องเอาเนาะ ส่วน ข้างนอกก็ สิ บ่อนดังไฟบ่อนย่างปูย่างปลาเนาะ บ่อนเผาปลา แล้วก็มี ตังตังของเอื้อยข้างห้องเนาะ ยืมเรา พอได้มาพากันนั่งอยู่นี่แหละ บ่ว่าหมู่คู่ว่าอ้ายน้องสิมาอันหลายปานใดเนาะ ก็เลย เอื้อยเพิ่นอยู่ข้างห้องก็เลยยืมนำเอื้อยเพิ่นไว้ หน้าบ้านเราก็เป็นแป้นจักหน่อยเพราะว่าปัดเด้ เสี่ยวก้อย
ตื่นบ่นะ
ตื่นแล้วบ่
สองผัวเมียนี่ สองผัวเมียนี่ <laughs>
เอ๊ะ ล้างถ้วยไว้เนาะ ถ้วยบัวเฮาก็บ่หลายปานใดพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน
เราสิซื้อโฟมเอามาซื้อ
เอาพวก แม่ไก่เด้ซะบ่ได้เอามาบ่จะว่าให้แม่ไก่เอามา
มาก็มาแต่จานใส่แนวกินอีกแล้วแต่ว่าจานห้องมันบ่
ห้องปูห้องป้านะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดอันป้าหนึ่งมะนาวนำบ่
อืม
เพราะว่าป้าเฮาเอาสามโลแล้วก็แม่ไก่ แม่ไก่หั่นเอาป้าคือกันเลยว่าสิ
สี่โล แต่ว่าสิเฮ็ดยำ
สิ นำแม่ไก่น่ะสิเฮ็ดยำ
เซของโปรดลูกสาว
เฮ็ดยำป้าเนาะส่วนโตที่เฮาซื้อน่ะก็คือสิเฮ็ด อ่าปลานึ่งมะนาวให้น้องรัฐเพิ่นจัดการเนาะ เออเริ่มมันเป็นแป้นแหน่จักหน่อยเพราะว่าเข้ามาทางไอ้นี่
เขามาทำความสะอาด
โล่งๆแน่
บ่แม่นบ่แม่นว่าเฮาบ่ได้ปัดนะพี่น้องเฮาปัดอยู่คุมื้อเมื่อวานนี่น้องรัดมาก็ปัด
มันเซาลมแล้วนี่มันก็ไคแน่เลยนี่วังก่อนเฮาสิเมื่อตอนนั้นเด้มันลมแรง
แต่ว่าลบมัน
บัดในหน้าห้องก็มีต้นไม้ใหญ่ สองสาม ต้นเนาะ บัดนี้ลมลมมันก็พัดมาทางนั้นบัดนี้พัดพัดมาทางต้นไม้
ต้นไม้เขาดอก ต้นไม้ก็ ใบน้อยๆอีกแล้วค่ะ
มันก็เอามาเต็มอยู่นี่เลยนี่ เขาไปอยู่ในห้องพุ่นเฮาปิดห้องมันยังเข้าไปฮอดในห้องเนาะพี่น้อง ใบไม้แต่ว่ามันเซาลมแล้ว อากาศก็ พอดีอยู่ส่ำนี่ แต่ว่ามันน่าจะร้อนร้อนๆหนาวๆไปสั่นแหละ
โอเคคันอยู่ห้อง
เสี่ยว เสี่ยว
ตื่นนะป้า
ตื่นเลย เดี๋ยวจัด จัดเตรียมสถานที่อยู่นี่แหละ
โอ้สายคลิปไม่ได้ขับแดง
หึ
โอเคการจัดวันเกิดให้เมียเนาะ
ไปเต้
โอ้ยจะจัดวันเกิดว่ะ
จัดอยู่ห้องเอาเนาะ
อลิตาก็เกิดมานี่
เออ
อลิตาจะกินกินยังไง
ยังกำลังนึมือเกิดกำลังได้มือเดียวเองบ่สมมาว่าสิกินเลย
เกิดมากกันใหญ่ซ้ำเนาะ
เกิดมือเดียวกันกับน้องรัฐอลิตาก็แต่ว่า
เมื่อคืนในเมืองแห้งรับขักไป
บ่ได้จัดบ่
ฮะ
อลิตา
จัดอยู่บ้านค่ะ ตา
บ่ได้จัดดอกกินข้าวเอาแถวนี้แหละ
เออกินนำกันเอาสั่นผูกแขนนำกันแล้วก็แล้ว
มันเจ็บยังอัน
บ่แล้วโมก็อยากไปเดทสองคนน่ะเนาะเออ
เอออยู่บ่อยู่ว่าจักตะแหล่งนี่
บ่อยาก
อยู
ไปดาดฝ่่าปะจ๊ะ
อยู่อยู่
เฮ็ดหยังก็ซื้อปูซื้อปลาซื้อ
เขาบักชุบบุเขามาบ่
กุ้ง
มา
โทรบอกเบิดแล้วเดี๋ยวมันว่าเออ
มันสิเข้ามา
อืม
เอามา
จะน้อยอาบน้ำก่อน
เฮ็ดสู่กันกินในห้องนี่แหละ นอกนั้นก็จังว่ากันใหม่
แม่บ่พอก็จัง ค่อยซื้อเอา เที่ยวซื้อเอา
โอเคพี่น้องเดี๋ยวคำแซงก็สิเก็บอยู่ห้องต่ออีกเนาะเพราะว่า เมียนเครื่องให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อน
ตามคลิปหน้าเด้อว่าบรรยากาศบ่แดงพี่น้อง
มีแต่ว่าไป เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดตอนนี้ก็ ซอยกันเมียนก่อนเนาะ เจ้านายแขกมา แขกแขก
มาไม่ไกลมาเฮ็ดซอยอีก
ทีมงานนั่นแหละ แม่ไก่ก็ น่าจะเจ้านายก็น่าจะมาเนาะเพราะว่าถ้าอ่าลูกชายเลิกเลิกเรียน
เที่ยงสี่โมงครึ่งพุ่นแหล้ว
สี่โมงเลยพอดีแหละอืมเลิกเลยแหละป่านนี้ ว่าเพิ่นสิคั่วปลาคั่วปูมาเลยเนาะ ถ้าเบิ่งพี่น้องไป
เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องอวยพรวันเกิดให้แน่
ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ลายมือแห้งอีหลีบ่ได้ถ่ายคลิปนี่ลืมกันหมดแล้วบ่ คำสีวันพี่เมื่อบานบ่เห็นอยู่ห้องน่าจะน่าจะอยู่บ้าน เดี๋ยวเมียนต่ออีกก่อนพี่น้อง เสร็จทีมงานมา โอ้ย
สวัสดีครับ สบายดีสบายดี
สบายดี จอนนี่มือปราบ
เจ็บขา
<laughs> เตบ้าน
เตะบานจนเจ็บขา
ไปลง ลงปลาเนี่ยเดี๋ยว
แถวท่านว่าเนาะ
สบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้อง
นี่แหละทีมงานมานั่งลินน้ำกันให้มาแต่เว้นแหละยันว่ามีแนวอิหยังเหตุเกิดจังหวะกันไป เจอกันคลิปหน้าพี่หน้าพี่น้อง บ๊ายบาย
แต่เราว่าทางนี้